พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเปิดให้เข้าเยี่ยมชมได้ฟรีทุกๆวันนะครับ ที่นี่จะมีเรื่องราวของพระเอกมิตรชัยบัญชาทุกวันนะครับ แต่จะมีเพียงเดือนละหนึ่งครั้งนะครับที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจะจัดกิจกรรมรำลึกนึกถึงศิลปินดาราท่านอื่นๆที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับโดยเป็นการจัดร่วมกันระหว่างพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลกและกลุ่มวัยหวานวันวานกรุงเทพนะครับจัดมาเป็นเดือนที่สิบเอ็ดแล้วครับ เดือนนี้จัดวันที่ สิบแปด สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำบุญ สิบเอ็ด ศิลปินดาราที่เสียชีวิตแล้วก็ทำบุญมิตรชัยบัญชาฉายหนังรำลึกถึงคุณชาญมีศรีคุณพรพิรม คุณถมวิศวชาติ ป้าหอมมาลีเวชประเสริฐ คุณมารศรีณบางช้าง คุณณรงค์ภูมินทร์คุณรังสีทัศนพยัคฆ์ คุณขวัญตาบัวเปลี่ยนศรีคุณชูศรีมีสมมน คุณรุตรณภพ คุณพิสารอัครเสรณีโดยงานจะเริ่มในบ่ายวันที่ สิบแปด เดือนธันวาคมนะครับส่วนรอบค่ำจะเป็นการฉายหนังมิตรชัยบัญชา แล้วในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมทั้งวันนะครับเริ่มจากการทำบุญ สิบเอ็ด ศิลปินดาราทำบุญมิตรชัยบัญชา ปิดใบปิดหนังมิตรชัยบัญชาบนจอหนังประวัติศาสตร์จากนั้นจะฉายภาพยนตร์เพื่อรำลึกถึงศิลปินดาราที่ยังค้างเหลือฉายอยู่อีกหนึ่งวันนะครับรอบค่ำก็จะเป็นการฉายหนังมิตรชัยบัญชา อย่างที่บอกนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมรำลึกนึกถึงศิลปินดาราที่เสียชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นดาราหนังพระเอกตัวประกอบ ผู้สร้างหนังผู้กำกับหนัง หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงการหนังไทยนะครับที่เสียชีวิตไปในแต่ละเดือนนะครับพวกเราก็จะนำเรื่องราวของศิลปินดาราที่เสียชีวิตนั้นมาไว้รวมกันที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชานะครับแล้วก็จะจัดทำบุญจัดรำลึกถึงทุกๆเดือนนะครับ ซึ่งในแต่ละเดือนนั้นก็มีจำนวนศิลปินดาราที่เสียชีวิตนั้นไม่เท่ากันนะครับก็จะจัดเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับเดือนหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับส่วนหนังที่ฉายรำลึกศิลปินดารานั้นใช้วิธีการตัดต่อภาพยนตร์รวมผลงานดังๆนะครับของแต่ละท่านเฉลี่ยแล้วท่านละไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อเป็นการดูเพื่อเป็นกรณีศึกษาให้เห็นถึงความสามารถเห็นถึงผลงานการแสดงของศิลปินดาราต่างๆที่ในสมัยก่อนนู้นสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น เรื่องราวของท่านให้ความบันเทิงให้ความรื่นรมให้ความทรงจำดีๆกับพวกเรานะครับเมื่อคราวที่ท่านจากไปมีโอกาสรำลึกถึงท่านเพียงแค่เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นแหละครับที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาร่วมกับกลุ่มไม้หวานวันหวานกรุงเทพ จัดกิจกรรมรำลึกนึกถึงศิลปินดาราที่เสียชีวิตในแต่ละเดือนนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่สิบเอ็ดแล้วนะครับที่เราจัดขึ้นเป็นศิลปินดาราที่เสียชีวิตในเดือนธันวาคมรวมทั้งหมดก็สิบเอ็ดท่านนะครับ